ได้ออกซอยก่อนนะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ มุมแดงพลาซ่าเนาะพี่เนาะ มุมแดงพลาซ่าอยู่ที่ร้านมารวยเนาะพี่เนาะ ร้านมารวยพามาดูเสื้อผ้าสวยๆราคาส่ง มาขอพี่เขารีวิวพี่พี่เขาใจดีมากเลย อืม โอ้โหสวยมากเลยนะพี่ ราคาเท่าไหร่ดีพี่
อันนี้เป็นเซ็ตสามร้อยสามสิบค่ะ
สามร้อยสามสิบ ส่งกี่ตัวนะพี่
สามชุดค่ะ
สามชุด สามร้อยสามสิบบาทอืม
มันเป็นเซตนะคะมันเซตเป็นที
เป็นเซ็ตเนาะพี่เนาะโอ้เป็นเซ็ตเนาะพี่เนาะ
ถ้าเสื้อเดียวก็สองร้อยยี่สิบ
เสื้ออย่างเดียวสองร้อยยี่สิบ เราซื้อเราก็ซื้อทั้งเซ็ตเลยเนาะพี่เนาะ อืม อันนี้ราคาเดียวกันหรือเปล่าพี่
อันนี้เป็นเสื้อเดียวค่ะสองยี่
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยถ้าเป็นเสื้อเนี้ยสองร้อยยี่สิบ
โทษทีนะ อ๋อ โอ้ผ้านิ่มดีนะพี่เนาะ ผ้านิ่มดีมากเลยสองร้อยยี่สิบบาทเสื้ออย่างเดียว นี่ก็ราคาเดียวกันนะพี่เนาะ
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาท ยีน มีเสื้อยีนด้วย ยีนสองร้อยแล้วพี่
งานเซลล์แล้วค่ะเลยสอง
สองร้อยเนาะอืม พวกนี้สวยด้วย
อันนี้เป็น เป็นชุดสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเงาะค่ะมะม่วงค่ะ กล้วยบดชีค่ะ ได้วัดเหรอ
อืมสวยมาก ผ้านิ่มดีจังเลย นิ่มมาก ใส่สบายเลยเนี่ย สองร้อยยี่สิบบาทก็ไม่แพง ส่งสามตัวขึ้นไปนะพี่เนาะ แล้วนี่เหรอพี่
ถ้าทีนี้ส่งอยู่เก้าสิบบาท
อุ้ยถูกจัง
ถ้าเป็นคอโป่งนี่เก้าห้า แขนยาวนี่หนึ่งร้อย
อ๋อ อ๋อ นี่เก้าห้าเป็นคอปกเนาะ
จ้า
สามตัวขึ้นไป
ค่ะ
โอ้ยไม่แพงสวย สวยมากเลย อืม อันนี้หนึ่งร้อยนะพี่เนาะ ปกรถก่อน เรื่องนี้
ถ้านี้ก็สองยี่เป็นเสื้ออย่างเดียว
สองร้อยยี่สิบบาท เสื้ออย่างเดียว
ถ้าเป็นแขนสั้นนั่นร้อยเก้าสิบ
อ๋อ นี่แขนสั้นนะ
ค่ะ
ร้อยเก้าสิบบาท อืม อืม ร้านมารวย มุมแดงพลาซ่านะครับ เข้ามามุมแดงพลาซ่า ข้างบนเหรอพี่ เอ๊ะ
เป็นชุดราตรีนี่ส่งอยู่สองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นลายม้าลายนั้นสองยี่ค่ะเป็นเสื้อ
อันนี้สอง
สองห้า
สองห้า อันนี้สองยี่
ค่ะถ้านั้นเป็นเสื้อสามร้อยสามสิบเหมือนกัน
อ๋อ สองยี่ อืม โอ้มีข้างล่างมีอันนี้ด้วย โทษทีนะ อันนี้เหรอพี่
อันนี้งานเซลล์แล้วค่ะเหลือสองยี่
สองร้อยยี่สิบบาท งานเซลล์ อืม พี่ฝากเบอร์โทรได้ไหมได้ไหม มีมีมีเบอร์ไลน์มีมีไลน์มีเบอร์โทรได้ไหมเผื่อเผื่อเผื่อคนจะ
มีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 พี่บอกเลยเดี๋ยวนะ
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งสามเจ็ดเก้าสามศูนย์
ครับ อืมมีไลน์มีเพจไหมพี่
อันนี้ ไอดีไลน์
มีไลน์มี
อันนี้เลยไลน์ค่ะ
ไลน์เนาะ โทรมาสอบถามพี่ก็ได้เนาะ พี่พี่ชื่ออะไรนะครับพี่
เจ๊เอี้ยงค่ะ
ชื่อเอี้ยงเนาะอืม
เอี้ยงค่ะ
นะครับ โทรมาสอบถามพี่ก็ได้นะพี่เอี้ยงเนาะ ส่งต่างจังหวัดด้วยไหมพี่
ส่งค่ะ
ต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม